คลิปนี้มาอัปเดตแนวทางการเล่น Ranger สายหมากันนะครับ ก็จะอัปเดตจากคลิปก่อนที่ลงไปในช่วงที่มี rework ใหญ่ของ Ranger มา โดยหลัง patch ล่าสุดที่ปล่อยมาวันที่ สิบแปด กันยานะครับ ก็มีอะไรแปลกๆ หลายส่วนอยู่เหมือนกัน มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ส่วนถ้าใครสงสัยว่าผมใช้ไมค์อะไรในการอัดเสียงมาตลอดนะครับ ก็จะขอแนะนำเป็นตัวนี้เลย Razer Seiren Mini นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในไมโครโฟนรุ่นที่ตัวเล็ก แล้วก็ราคาไม่แพงแถมเสียงยังดีมากๆด้วย แค่เสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ setting อะไรเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากมาก ตัวแท่นที่ตั้งเนี่ยก็สามารถบิดหมุนได้เล็กน้อยด้วยนะครับ เพื่อให้องศาในการใช้งานเหมาะสมกับตำแหน่งการนั่งของเรา จะมีอยู่ สาม สีให้เลือกด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแบบคลาสสิกของ Razer เอง ถ้าใครสนใจสามารถกดเข้าไปตามลิงก์ที่ผมปักตะกร้าเอาไว้ได้เลยนะครับ สายหมาหลักๆก็แรงกับการตี เอ็ม วี พี ล่าบอสนะครับ ส่วนด้านอื่นๆก็มีทั้งที่แรงกว่าแล้วก็เบากว่าสาย Sniping ที โอ ซี บางห้องเนี่ยก็แรงกว่านะครับ ส่วนในจูปิลอสก็ถือว่าเบากว่าสาย Sniping ค่อนข้างเยอะเลย เพราะงั้นแนะนำใช้ล่าบอสอย่างเดียวแล้วกันนะครับพูดถึงอันดับแรกนะครับ status ก็จะอัพส่วนที่เพิ่ม พี เอ ที เค ทั้งหมดให้เต็มเลย ได้แก่ Dex Luck แล้วก็ Strength นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะลงเป็น AGI หมดเลยก็ได้ หรือว่าให้เราสังเกต เอ เอส พี ดี ให้มันตันที่ ห้าร้อย นะครับ ตอนที่ตีอยู่ แล้วก็อาจจะแบ่งไปอัพเป็น Vit เพื่อเอา เอช พี เพิ่มเติมแบบผมก็ได้ ค่าหลักที่เราโฟกัสเนี่ยก็จะเป็น Dex กับ Luck จากค่า Range P Damage เพราะหมาก็จะคำนวณ Damage จากค่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีเป็นระยะใกล้ก็ตาม ส่วนค่า Luck ก็เอาไว้เพิ่มโอกาส crit ช่วยให้ rune Choice ไม่ลดเลือด แล้วก็แรงขึ้นด้วย โดยตัวนี้เนี่ยก็จะมี พี เอ ที เค ยืนเมืองอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน เพิ่มขึ้นมาจากตอนนั้นประมาณ หมื่นหนึ่งเลย key หลักสำหรับ Ranger ทั้งสองสายเนี่ยให้แรงขึ้นก็คือการดัน พี เอ ที เค ต้นนะครับให้สูงเข้าไว้ เพราะว่า base เอ ที เค ของ Ranger จะน้อยกว่าอาชีพอื่นอยู่ค่อนข้างเยอะเลย อื่นๆในการดัน damage เนี่ยก็จะเป็นค่า crit damage นะครับแล้วก็ Range P Damage P Damage Bonus โดยส่วนตัวผมเนี่ยเน้น crit damage เป็นหลักนะครับมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่า crit สามร้อยสามสิบสี่ Range P Damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ P Damage Bonus สามร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนค่าอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ damage ต่อขนาด ตอนนี้ใส่การ์ดตีขนาดกลางอยู่นะครับ ก็จะมี damage bonus ต่อ M size อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่การ์ดเผ่า Brute นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาเป็น ที โอ ซี Season ห้า หมดแล้วทุกส่วนกว่าจะได้ครบเนี่ยก็รออาวุธการันตีเลยทีเดียว แล้วผมก็พยายามตีบวกให้ครบ ยี่สิบสาม ทั้งหมดนะครับยกเว้นแฟชั่นยังคง ยี่สิบเอ็ด อยู่ ส่วน Resonance ปลุกพลังเนี่ยก็จะมีแค่วงบนอันเดียวที่เต็มแล้วอยู่ที่เลเวลแปด อัปเกรดกับตีบวกอยู่ที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง ส่วนอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ใน build อาวุธก็จะเป็น build Demon เหมือนเดิม ตัว Divine Trade เป็น พี วี อี Damage Bonus พี เอ ที เค แล้วก็ พี วี พี กับ Ignore P Def ส่วนชุดจะใช้เป็น Build Agile นะครับ ออฟด้านล่างเนี่ยผมก็ใช้ตามนี้เลย แล้วก็ประดับซีซั่นสองเป็น build คู่ Silver Glory นะครับ Implant Stat จะใช้ประมาณนี้อยู่ ซึ่งจริงๆก็มีแผนทำให้ตัวแถวบนเนี่ยเป็น พี เอ ที เค นะครับ เป็นสีฟ้าอยู่ แล้วก็อีกข้างจะเป็น Ignore P Def ไปนะครับ แต่ที่เหลือก็เน้นใช้ได้กับพยายามหาเป็นค่า Crit Damage กับค่า Luck ประมาณนี้ สำหรับแฟชั่นหลักการที่เลือกใช้เนี่ยก็จะเน้นพวกที่บวกค่า Crit Damage พี เอ ที เค Range P Damage แล้วก็ Damage ต่อขนาดต่อเผ่านะครับที่สูงๆ โดยส่วนหัวผมจะใช้เป็น Apple Umbrella Hat ตัวนี้ข้อดีก็คือให้ stat ที่ค่อนข้างครอบคลุม โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ดี แต่ถ้าเป็น Witching เนี่ยก็จะแนะนำเป็น Elf b i l e เท่าที่ลองก็ damage ค่อนข้างดีอยู่ ส่วนแฟน่าจะใช้เป็น Ghostly Flame เพราะว่าตีขนาดใหญ่แรง แต่ถ้า Witching เนี่ยอาจจะเป็น Ocean Imprint นะครับหรืออีกอันที่น่าจะดีกว่าหอยแต่ว่าผมไม่มีเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากร้องไห้ตัวนี้นะครับราชิมาก็ได้จากตู้ Witching เช่นกันได้ พี เอ ที เค ค่อนข้างสูงด้วยปากก็แนะนำเป็นผลไม้ได้เลยได้ทั้ง crit ทั้ง range แล้วก็ส่วนหลังแนะนำเป็นปืน Abyss ได้ crit damage เยอะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยดีกว่า Asher Melody อีก ส่วน costume ผมใช้เป็น Back to School นะครับถ้าตีขนาดกลาง แต่ถ้าตีตัวใหญ่เนี่ย buff ตัวเองก็จะใช้เป็น Blessing Leo เพื่อให้ได้ buff ตีขนาดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตีขนาดกลางเองก็ไม่ได้แย่ด้วยสำหรับสาย Witching สายฟรีก็แนะนำเป็น Blessing ได้เลย แต่ก็มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าไม่นับว่าไม่ได้ buff ขนาดก็คือตัว Verdant Virgo ตัวนี้เนี่ย damage ดีพอๆหรือว่ามากกว่า Back to School ได้เลย ถ้าเอาไปใช้จริงบน map นะครับ ก็จะยิ่งแรงไปอีก เพราะว่ามี passive ที่ถ้าเราไปสกิดมอนตายเนี่ย จะได้ พี เอ ที เค ทับซ้อนได้ด้วย สาม ชั้น หรืออีกอันแต่ว่าผมไม่มีเนี่ย ก็จะเป็นตัว Color of Fall นะครับ stat รวมๆก็ค่อนข้างจะดูดีอยู่ ส่วนอันนี้จะเป็นตารางที่ผมไป test damage แต่ละชุดที่มีคร่าวๆนะครับ ในส่วนของเฟือง อันหลักที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น Mana Length Reversal Holy Light Shield Core Overload แล้วก็เป็น Focus Mind Element Arrow แต่ว่าตัว Falcon Affinity เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่ายังรีอย่างอื่นไม่ได้ ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็น โอ ไอ แอล พี เอ ที เค ตัวนี้ก็ได้ หรือไม่ส่วนอื่นที่เล็งไว้เนี่ยก็จะเป็น Double Star Boost นะครับ เพิ่ม Damage Double Star ไม่ก็ Hunter Rule ทำให้ตีเผา Root แรงขึ้นไปอีก หรือถ้าใครรู้สึกว่า Element Arrow Resonance มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ก็อาจจะเลือกใช้เป็นอย่างอื่นที่ว่ามาข้างต้นก็ได้นะครับ ออฟแมก็ใช้เหมือนกันกับสาย Sniping Shot เลย เน้น Sharp พี เอ ที เค แล้วก็ Dex Luck ตามนี้ได้เลยนะครับ กับในส่วนของชุดเนี่ยก็มี พี วี อี เทคนิคด้วย ส่วนหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนปาก สำหรับ NEBULA ผมก็อัพตามนี้นะครับ กับ a t o s i เนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นสาย Warg Rider นะครับ rune อาชีพก็จะใช้เป็น Predator Twin นะครับ ดีสุดส่วน rune กดใช้ผมจะใช้เป็น Primal ส้ม และ สี่ อันที่เป็น rune passive เนี่ยก็จะมี Nether Force หนึ่ง Soul Mark สี่ Choice of Fate สี่ แล้วก็ Choice Mace สี่ นะครับ ตรงนี้หมาก็ค่อนข้างเด้งเลือดทันอยู่แล้ว เวลาเราตีก็ดูดเลือดไปด้วย หรือถ้าใครทำ Impale Cosmic เอาไว้สูงก็อาจจะลองถอดอะไรสักอย่างออกดูเผื่อจะแรงกว่าก็ได้เซตขนนกผมก็จะใช้ตามนี้นะครับ เป็นแดง สี่ กับขาว Light Tier ส่วนป้องกันจะเป็นดำสองขาวสาม ขั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณขั้นแปดนะครับ ตัว Mount Equipment อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดที่เราไปตีโดยพยายามอัพซ้ายบนกับขวาล่างให้สูง ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวลเก้าทั้งคู่นะครับ โดยซ้ายบนเนี่ยก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็น Trample ที่เพิ่มค่า crit กับ Crit Damage หรือว่าจะใช้เป็นค่า Range P Damage กับ พี เอ ที เค นะครับ เป็น Cloud Piercing ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังใช้เป็นค่า Crit Damage นะครับ แล้วก็ทางขวาล่างเนี่ยแล้วแต่ขนาด ถ้าไปตีตัวขนาดกลางก็ใช้ Whirlwind ตีตัวขนาดใหญ่ก็ใช้เป็น Devour นะครับ Nexus Engine เนี่ยห้าแถวด้านล่างที่เป็น skill ก็ใช้ตามนี้ได้เลยนะครับ มีสำคัญสำคัญก็จะเป็นตัว Bleed กับ Warg Rampage ส่วนที่เหลือเนี่ยก็พยายามหาอันที่เพิ่ม damage อย่าง Ruthless เพิ่ม Crit Damage นะครับ Brace ที่มีโอกาสเพิ่ม พี เอ ที เค ได้ แล้วก็ Undaunted ทำให้ Non Status Damage แรงขึ้น ถ้ามี monster รอบตัวเกิน หนึ่ง ตัวขึ้นไปนะครับ สูงสุดไม่เกิน สี่ ตัว ตัวต่อโจมตีเนี่ยก็จะเน้นเป็นค่า Crit Damage นะครับ แล้วก็รองลงมาเป็นพวก Range P Damage แล้วก็ Ignore P Def แต่ถ้าใครมีทำแยกไว้ระหว่าง พี วี อี กับ พี วี พี เนี่ยอาจจะหาเป็น พี วี อี Damage Bonus มาแทนตัว พี วี พี Damage Bonus ตรงนี้ได้นะครับ จะใช้รวมไปแบบผมเลยก็ได้ แล้วก็ skill พิเศษแนะนำเป็น Induction กับ Reduction นะครับ เพราะว่า skill หมาเนี่ยก็มีทั้งตีเป็น skill Single Attack แล้วก็ skill เอ โอ อี ปะปนกันไป ส่วนสีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยผมก็ใช้เป็นแบบนี้นะครับ การ์ดที่ใส่ในอุปกรณ์แน่นอนว่าช่องอาวุธก็จะใช้เป็นขนาดกับเผ่านะครับที่เราไปตี ส่วนชุดเกราะก็จะมีเป็น Mimic โบราณ สอง ดาวนะครับ เสื้อคลุมใช้เป็น Vagabond Wolf สอง ดาว แล้วก็โทสหนึ่งดาวนะครับรองเท้าผมใส่เป็นมูนปลอมกับโซฮีแต่ถ้าเอาตีธาตุดินแรงๆ เช่นไปตีออกฮีโร่หรือว่า ที จี เค นะครับ ก็อาจจะใส่มาเป็นตัวแมงป่อง Iron Fist สอง ใบได้เลย การ์ดประดับเป็นนกฮูกปลอม สาม ใบนะครับ สาม ดาว และก็ Orc Archer ม่วง สาม ดาว ส่วนการ์ดหัวอันนี้ใช้เป็น King Damo หนึ่ง ดาว หนึ่ง ใบ การ์ดมังกรเขียว สาม ดาว หนึ่ง ใบ ตัวนี้ก็ได้ พี เอ ที เค มาสูงกว่าการ์ดแคลมนะครับ แล้วก็การ์ดหน้าเป็นตามเผ่าที่เราไปตีอย่างตีขนาดกลางเป็น Goblin Leader ถ้าไปตีตัวใหญ่ก็เป็นเอ็ดการ์อันนี้ผมก็ทำดาวไว้แค่ หนึ่ง ดาวทั้ง สี่ ใบเลย ส่วนการ์ดปากเป็น Joyous Gala นะครับ การ์ดกิจอันนี้ก็บวกแค่ค่า luck ที่อยากได้นะครับ อีกใบเป็น Mutant Savage Brave การ์ดหลังเป็น Deviling Puppet หนึ่งนะครับ การ์ด costume เป็น Steampunk สอง ดาวกับ Rose Oath นะครับ เพิ่ม พี วี อี แล้วก็มีโอกาสได้ P Damage ตัวนี้ทำไว้ที่ หนึ่ง ดาว ตัว deck ที่ใช้งานเนี่ยก็ยังคงเป็นเซต Brutality สีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับ กับเซต Might of Yumi สีทอง ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ดันดาวเพิ่ม ส่วนภาพรวมการสะสมเนี่ยก็พยายามฝังตัวที่เพิ่ม พี เอ ที เค นะครับ โดยเฉพาะสีฟ้า มันก็จะมีหลาย deck ที่บวก พี เอ ที เค ถึง ยี่สิบห้า นะครับ นี่ก็พยายามทยอยทำไปเรื่อยๆอยู่ ก็จะมีหลาย deck ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีบาง deck บวก ยี่สิบเจ็ด ด้วย แล้วก็ deck สุดท้ายนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำแบบผมเนี่ย นอกจาก เอ็น พี ซี ลับที่เกาะบลูนอสแล้วก็มาซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ฟันแฟร์นะครับ เพราะว่าก็มีโอกาสสุ่มได้การ์ดใบต่างๆ เมื่อกี้ได้เลย แถม เอ็น พี ซี ก็ไม่ได้ลับด้วยมาเมื่อไหร่ก็เจอนะครับในส่วนของ Soulforce ผมก็ใช้เป็นไฟนะครับ ไว้ boost damage เช่นเดิม ซึ่งตอนนี้ Resonance ก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่ที่ขั้น สอง แล้วก็เน้นใส่ธาตุอื่นๆเนี่ยเป็นพวกที่เพิ่ม พี เอ ที เค แล้วก็ P Damage อย่างเดียวเลย ธาตุลมก็ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะใช้เป็นเอ็ดการ์แจ็คคาโฮแล้วก็โฮดอง ส่วนอีกอันเนี่ยเป็น Cat O Nine Tail ซึ่งตัว Cat O เนี่ยถึงจะไม่ได้บวก damage แต่ว่าตอนที่เราขี่หมาแล้วเข้าไปกัดใกล้ๆเนี่ยก็จะทำให้ลูกไฟโดนเยอะแล้วก็ถี่มากขึ้น ส่งผลให้ได้ damage ตรงนั้นเนี่ยเสริมมา โดยรวมผมว่าแรงกว่าใส่อย่างอื่นนะครับอันนี้ก็อ้างอิงจากตัวเลเวลที่ผมทำได้นะ ซึ่งตัวตารางที่เคยลอง test ก่อนหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ Nightingale นะครับ ตอนนี้ก็เลเวล ห้าสิบเอ็ด แล้ว แต่ว่ายังคงไม่ได้ rare affix เหมือนเดิม ที่เล็งไว้เนี่ยก็จะเป็น penetration แน่นอนนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยไม่ติดนะครับ อะไรก็ได้ แล้วก็ใช้เป็นพายุ สี่ อัน ส่วนแกนหลักเนี่ยใช้เป็น Tear Pillar ขั้น สาม Anidex ก็ใช้เป็นเซตยำๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็น ห้า ตัวนี้ ในส่วนของอีวาเนี่ยก็มีข้อดีเรื่องสร้าง damage ต่อขนาดใหญ่นะครับ ส่วนมิสตี้ก็จะมี พี เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็มี damage ต่อขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลาง เอเวอร์ลินลูกไฟเนี่ยได้ พี เอ ที เค แล้วก็บิอากิได้มาเป็น พี เอ ที เค ด้วยเช่นกัน แล้วก็สุดท้ายวินดาเนี่ยได้ damage ต่อทุกขนาดนั่นเองนะครับโทรปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ขั้น สิบเก้า อันนี้ผมเป็นหัวทีมด้วยนะครับ ก็เป็นระบบที่สิ้นเปลืองของเติบโตสุดๆ แต่ว่าสะสมไปได้เรื่อยๆเนี่ยก็ได้เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ทั้งในส่วนที่เราอัพเองแล้วก็เอฟเฟกต์จากทีมโบนัสนะครับ แล้วก็ตัวออฟแมวหรือว่า reset ของระบบนี้เนี่ยก็พยายามหาเป็น hunt ตีเผ่ากับเทคนิคตีธาตุออฟล่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ พี วี พี เพราะงั้นอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าออกเป็น พี วี อี โบนัสเนี่ยก็จะดีที่สุด ซึ่งก็จะอยู่ในสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียว สัตว์เลี้ยงตามการใช้งานเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นน้อง สี่ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีนกฮูกขาวที่ใช้บ่อยสุด แล้วก็เพิ่ม damage แรง ส่วนนกฮูกดำจริงๆยังไม่ได้ทำขั้น แต่ก็เอามาใส่ด้วยเพื่อให้นกฮูกขาวเราอึดขึ้น แล้วก็ดวงเอาไว้ดูด monster ในบางดัน เช่นลง ladder บางห้องนะครับ แล้วก็โซฮีนี่เอาไว้เด้งเลือดแล้วก็แช่แข็งตอนที่มันออกมา แต่ว่าประเด็นที่ยังใช้อยู่เนี่ยก็เพราะว่ามันให้ พี เอ ที เค Attribute Bonus สูงกว่าตัวอื่นนะครับ เพราะว่าอัพไปเต็มนั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะให้ที่แตกต่างกันนะครับ อย่างนกฮูกขาวที่เป็น Limited เนี่ยก็จะได้มา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วนสัตว์เลี้ยง S ก็จะได้ สองจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ยังทำขั้นไม่สุดด้วย แล้วก็นกฮูกดำที่ใส่ด้วยความจำเป็นเนี่ยให้มาแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการอัพ skill คลาสแรกๆเนี่ยก็อัพตามนี้ได้เลยคลาสสองสำคัญก็คือ passive สี่เหลี่ยมสาม skill นี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอัพยังไงก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยควรมีเรียกนกเพื่อเอาไว้เปิด map ตอนตีบอสที่ล่องหนได้หน่อยส่วน high class ก็เน้นเป็นพวก passive นะครับ Arrow Training Refine Double Staff กับ True Sight เต็มที่เหลือก็อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า Wind Walk เต็มเนี่ยก็ช่วยให้วิ่งหาบอสได้เร็วขึ้นมันอันนี้อัพเต็มก็ดีมาถึงคลาสสามนะครับส่วนนี้จะมีความแตกต่างนิดนึงถ้าเพื่อนๆเล่น Ranger แล้วก็อัพสายหมามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ skill tree ที่อัพได้เนี่ยก็เลยจะเป็นแบบผมซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะขอแยกแนะนำกับคนที่อัพแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกับคนที่ reset preset ไปแล้วซึ่งข้อแรกถ้าคุณเคยอัพไว้อยู่แล้วนะครับไม่ได้ re preset ทิ้งไปไหนเลยเนี่ยเราจะได้ passive warg Companion มาด้วยเลยเพราะว่า patch ใหม่เนี่ยคือเราไม่ต้องเรียกหมาออกมาขอแค่อัพไว้ก็ได้ passive พี เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตี damage ทุกธาตุแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะครับโดยสังเกตจากที่ buff ใต้ชื่อนะครับก็จะมี Warg Companion มาด้วยเลยแล้วก็ พี เอ ที เค ยืนเมืองผมได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน นะครับทีนี้กรณีที่สองท่านเพื่อนเพิ่งจะย้ายมาเล่น Ranger หรือว่ารี skill ทิ้งไปแล้วหรือไม่ก็ไม่เคยอัพ skill สายหมาเอาไว้เลยเนี่ยก็จะบังคับเลือกอัพเป็นแบบนี้นะครับในคลาสสามเนี่ยเราจะไม่สามารถอัพ Warg Companion ได้เพราะว่า skill Warg Companion เนี่ยก็จะห้ามเรียนรู้ Warg Mastery ด้วยนะครับเพราะงั้น point ที่เหลือเนี่ยอาจจะมาอัพเป็น Warg Dash ก็จะได้มาเป็นที่เลเวลสองด้วยความที่เราอัพ Warg Companion ไม่ได้เนี่ย พี ที เค ยืนเมืองก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าหมื่น แบบนี้นั่นเองส่วนการ set auto นะครับก็เรียงตามการใช้งานได้เลยเริ่มจาก buff สอง skill ตามด้วยขี่หมาแล้วก็ skill โจมตีหลังจากที่ลองสลับไปมานะครับก็มาจบที่ skill กัดกระโดดแล้วก็ skill ข่วนตามลำดับแบบนี้เลยโดย skill กระโดดเนี่ยให้เลือกเป็นแบบที่สองน่าจะดีที่สุดนะครับเพราะถ้าเลือกแบบที่หนึ่งเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ค่อยออกด้วยส่วนหน้าถัดไปเนี่ยเอาตัว skill ล้าง Disengage มาใส่เลยก็ได้เพื่อความไหลลื่นในการเล่นนะครับสำหรับ gameplay นะครับตอนล่าบอสถ้าเอาแบบไม่คิดอะไรมากเนี่ยเราก็รอบอสเกิดก็เข้าไป auto ได้เลยนะครับ ซึ่งพอเราขี่หมาเนี่ยก็จะทำให้ได้ พี เอ ที เค เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองให้ดูระหว่างก่อนกับหลังขี่หมาอย่างนี้ไม่ได้ขี่หมานะครับ พี เอ ที เค อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน พอเรากดขี่หมาไปปุ๊บก็ขึ้นมาเป็น หกหมื่นสองพัน เลยแต่ถ้าอยากแรงตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยก็มีสอง step แนะนำด้วยกันนะครับคือไล่ตีมอนไปรอบๆก่อนเก็บ stack Scavenger ให้ได้ถึง ยี่สิบ ก็เดี๋ยวผมลองลบ buff อื่นๆออกให้ดูนะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่ เมื่อกี้จาก หกหมื่นหนึ่งพัน ก็จะกลายเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน แบบนี้เลย อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก่อนที่บอสจะเกิดเนี่ยให้เราสลับเป็น preset sniping shot ก่อนนะครับ พอบอสใกล้เกิดเนี่ยก็ให้กด target practice ที่ preset นี้ เสร็จแล้วก็สลับกับ preset หมานะครับ แล้วก็ให้เราขึ้นขี่หมาแล้วก็เข้าไปตีบอสได้เลย ตรงนี้ถึงจะเก็บ stack เอ ที เค ช้ากว่าเนี่ย แต่ก็ได้ P damage ชดเชยมา สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ damage แรงกว่าแน่นอนนะครับ หรือถ้าเอาทั้งสองแบบมารวมกันเนี่ยก็จะยิ่งช่วยให้ช่วงแรกแรงขึ้นไปอีก ก็คือสลับไป build อื่นเพื่อ buff Target Practice แล้วก็สลับกลับมาเก็บ stack ให้เต็มก่อนเข้าไปตีบอสก็ได้ ทีนี้มาพูดถึง bug ที่ส่งผลเสียบ้างนะครับหลังอัปเดตก็คือถ้าเป็นกรณีที่เราไม่ได้ Warg Companion เวลาที่เราโจมตีอยู่เนี่ย stack หมามันไม่ reset เลย ภาพรวม damage ก็จะ drop ไปเยอะเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่า stack หมามันแปลกๆนะครับ มันตันอยู่ตลอดเลย รู้สึกว่าจะส่งผลกับ damage อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวจะลอง test damage ให้เพื่อนๆดู ก็ภาพรวม damage จะ drop ลงไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าก่อนอัปเดตผม test เอาไว้เนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน M เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ดี พี เอส ก็จะเหลือประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็น ดี พี เอส จาก preset เก่าที่ได้ทาง Warg Companion ด้วยนะครับ ก็จะค่อนข้าง flow ตามปกติ แถมได้ buff เพิ่ม ที เอ ที เค ตัว ดี พี เอส ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตถ้าปกติเนี่ยมันจะต้องขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ แสนกับ สองพัน กว่า M เลยนะครับมันตรงนี้เนี่ยโดยสรุปผมมองว่า bug ทำให้การเก็บ stack ของสายปกติมันผิดเพี้ยนไปนะครับ ก็อาจจะส่งผลกับ damage อยู่พอสมควร ส่วน bug อีกอันที่ทำให้ได้ Warg Companion มาด้วยเนี่ยก็กลายเป็นส่งผลดีให้คนที่อัพไว้อยู่แล้วนะครับ ได้ damage แรงขึ้นเพิ่มไปอีก ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาว Ranger ทุกคนนะครับ ช่วงนี้หลังอัปเดตเนี่ยก็อาจจะยังมี bug แปลกๆอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าอีกสักพักก็คงมีการปรับแก้กันมานั่นแหละ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ